อาหารหลายอย่างในประเทศเรานั้น พวกเราต่างก็รู้จักกันเป็นอย่างดี อาจจะเพราะเราเห็นเป็นประจำจนคุ้นชินกับมัน แต่ก็มีอยู่หลายคนที่อาจจะมาสะกิดตรงชื่อของอาหารเหล่านั้น ว่าชื่ออาหารบวกกับหน้าตาแบบนี้มันมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร และไม่เพียงแต่คนไทยเท่านั้น ชาวต่างชาติเองก็เกิดความสงสัยในชื่อของอาหาร เหมือนกับคุณมาเรียน กลาสบี้เจ้าของช่อง YouTube ชื่อดัง เธอยังเป็นผู้จัดรายการโทรทัศน์ เขียนตำราอาหาร ทั้งอาหารเอเชียและอาหารออสซี่ และยังเป็นนักข่าวด้านอาหารอีกด้วย เธอยังเคยลงแข่งขันในซีรีส์ทางโทรทัศน์ชื่อดังชุดที่สองของรายการ MasterChef Australia ซึ่งเธอก็เป็นที่ชื่นชอบในหมู่ผู้ชมที่ชนะซีรีส์นี้ โดยช่องของเธอนั้นทำเรื่องเกี่ยวกับอาหาร และก็มีคลิปหนึ่งที่น่าสนใจ โดยที่เธอได้ตั้งชื่อคลิปไว้ว่า ข้าวผัดอเมริกันที่คุณจะไม่พบในสหรัฐอเมริกา โดยเนื้อหาภายในคลิปนอกจากคุณมาเรียนได้สาธิตวิธีการทำข้าวผัดอเมริกันแล้วเธอยังบอกอีกว่า อาหารจานนี้ถูกประดิษฐ์ขึ้นจากฝีมือคนไทยแท้ๆ และข้าวผัดอเมริกันก็เป็นอาหารจานโปรดของเธออีกด้วย และเธอยังบอกอีกว่า หากคุณเติบโตที่เมืองไทย คุณจะได้กินข้าวผัดอเมริกันอย่างแน่นอน เพราะเมนูนี้เป็นเมนูที่แม่ๆมักจะสั่งให้ลูกๆทานในร้านอาหารเสมอๆ และก่อนที่จะไปฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาติ แอดก็ขอเล่าประวัติความเป็นมาของข้าวผัดอเมริกันให้ทุกคนฟังกันค่ะ โดยประวัติความเป็นมาแรกก็ได้บอกเล่ากันมาว่า มีพ่อครัวคนหนึ่งที่ชื่อว่าโกเจก ได้คิดค้นเมนูนี้ขึ้นมาในช่วงสงครามเวียดนาม เพื่อให้ทหารอเมริกันที่มาประจำการอยู่ที่ค่ายรามสูรในจังหวัดอุดรธานีและในจังหวัดนครราชสีมาได้ทานกัน และด้วยความอร่อยทำให้เมนูนี้เป็นที่รู้จักจนถึงทุกวันนี้ และอีกประวัติหนึ่งได้บอกว่า เมนูข้าวผัดอเมริกันนี้มีต้นกำเนิดมาจากคุณหญิงสุรีพันธ์มณีวัฒน์ด้วยความบังเอิญในช่วงที่ท่านทำงานเป็นผู้จัดการภัตตาคารของกรมรถไฟในสนามบินดอนเมือง เมื่อเช้าวันหนึ่ง มีสายการบินยกเลิกเที่ยวบินทำให้อาหารเช้าสไตล์อเมริกันที่เตรียมไว้อย่างไส้กรอกและไข่ดาวเหลือเป็นจำนวนมาก คุณหญิงจึงได้นำข้าวมาผัดกับซอสมะเขือเทศและนำไส้กรอกกับไข่ดาวมาจัดวางข้างๆในจานแล้วรับประทานเอง แต่ก็ได้มีทหารอากาศไทยเห็นเข้า จึงสั่งข้าวผัดแบบเดียวกันกินด้วย จากนั้นก็มีทหารอเมริกันมาเห็นอีก และได้ถามชื่อเมนูนี้ว่ามีชื่อว่าอะไร ด้วยความที่คุณหญิงเองก็นึกไม่ถึงว่าจะมีคนสนใจเลยบอกไปว่าเมนูนี้ชื่อข้าวผัดอเมริกัน และหลังจากนั้นเป็นต้นมา เมนูนี้ก็กลายเป็นที่รู้จักภายในสนามบิน และได้ขยายวงกว้างจนเป็นที่รู้จักจนถึงปัจจุบัน และเราจะไปฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาติที่มีต่อเมนูข้าวผัดอเมริกันกันค่ะ ว่าแต่ละท่านมีความรู้สึกอย่างไรกันบ้าง ในความคิดเห็นแรกก็เป็นของชาวอเมริกันโดยเขาได้บอกว่า ผมเป็นคนอเมริกันอายุ สามสิบห้า ปี ผมชอบที่จะเดินทางท่องเที่ยวไปตามที่ต่างๆ แต่ผมก็ไม่เคยได้ยินชื่อข้าวผัดอเมริกันมาก่อนเลยสักครั้ง ผมชื่นชอบข้าวผัดมากและมันก็บ้ามากที่ใส่ลูกเกดกับซอสมะเขือเทศลงในข้าวผัด และตอนนี้ผมก็อยากลองมันสักครั้งในชีวิต ความคิดเห็นต่อมาได้บอกว่า ครั้งแรกที่ฉันได้ยินชื่ออาหารชนิดนี้ฉันก็คิดเลยว่ามันจะต้องมีต้นกำเนิดมาจากประเทศสหรัฐอเมริกาอย่างแน่นอน แต่เมื่อดูคลิปฉันก็ยิ่งประหลาดใจมากขึ้นไปอีก กับส่วนผสมที่ไม่น่าจะเข้ากันได้ แต่ดูโดยรวมแล้วรูปร่างหน้าตาของอาหารจานนี้น่าจะอร่อยมาก คอมเมนต์ต่อมาก็ได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า คนไทยมีศิลปะในการทำอาหาร พวกเขามักจะคิดค้นสูตรหรือตำราอาหารที่แปลกใหม่อยู่เสมอ และก็แน่นอนว่ารสชาติของอาหารเหล่านั้นก็มักจะถูกปากผู้คนทั่วโลก ความคิดเห็นต่อมาก็ได้พูดถึงลูกเกดซึ่งเป็นส่วนผสมในข้าวผัดอเมริกันว่า ทำไมบางคนถึงไม่ชอบการใส่ลูกเกดลงไปในข้าวผัด ฉันกินข้าวผัดใส่สับปะรดซึ่งมีลูกเกดอยู่ด้วย แต่มีผู้คนที่พยายามเขี่ยมันทิ้ง คอมเมนต์ต่อมาก็เป็นคนไทยค่ะโดยเขาได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า ฉันเติบโตมากับอาหารชนิดนี้และคิดมาโดยตลอดว่าคนอเมริกันเป็นคนคิดค้น และคนที่ไม่ชอบซอสมะเขือเทศกับลูกเกด ฉันว่าพวกคุณกำลังพลาดกับของอร่อย ความคิดเห็นต่อมาก็เป็นของชาวอเมริกันค่ะที่ได้มาคอมเมนต์ไว้ว่า ผมไม่แน่ใจว่าเคยรู้จักอาหารจานนี้มาก่อนหรือเปล่า ผมเคยไปประเทศไทยครั้งแรกในช่วงสงครามเวียดนาม ผมเป็นอดีตกองทัพเรือของออสเตรเลียแต่ตอนนี้ผมเกษียณอายุและอาศัยอยู่ในประเทศไทย ในตอนนั้นนอกเหนือจากสิ่งอำนวยความสะดวกเช่นร้านอาหารและโรงแรมหลายแห่ง โดยเฉพาะในกรุงเทพ ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อการพักผ่อนของคนที่มาจากสงครามเวียดนาม ซึ่งประเทศไทยเป็นจุดหมายปลายทางที่ได้รับความนิยมมากที่สุด ในช่วงสงครามมีคาเฟ่ที่ให้บริการอาหารตะวันตกเช่นชีสเบอร์เกอร์แฮมเบอร์เกอร์ ซึ่งผมก็ไม่ได้ชอบข้าวผัดอเมริกันเลย ผมกินแต่ข้าวผัดแบบไทยๆ แต่ลูกสาวของผมและเพื่อนๆของเธอชอบมันมาก เมื่อตอนที่พวกเขายังเด็ก และตอนนี้มันก็ยังอยู่ในเมนูของร้านอาหารไทยจนถึงทุกวันนี้ ความคิดเห็นต่อมาก็เป็นชาวอเมริกันอีกเช่นกันค่ะโดยเขาได้บอกว่า ในฐานะคนอเมริกันฉันคิดว่าพวกคุณคงจะแอบซ่อนขนมอร่อยๆจากพวกเราไว้หมดแล้ว และความคิดเห็นต่อมาก็เป็นของชาวมาเลเซียโดยเขาได้บอกว่า ในประเทศมาเลเซียเราก็มี ยู เอส เอ ไฟว์ Life ซึ่งทำมาจากกุ้งปลาหมึกและไก่ คอมเมนต์ต่อมาก็เป็นของชาวอเมริกันค่ะโดยเขาได้บอกว่า สิ่งนี้ทำให้ฉันคิดว่าแม้แต่หลานของฉันถ้าได้กินสิ่งนี้เขาน่าจะกินมันจนหมดจานแน่ๆ เพราะมันดูน่าอร่อย ส่วนความคิดเห็นต่อมาก็ได้บอกว่า มันก็เหมือนกับการที่อเมริกามีเฟรนช์ฟรายและก็มีพิซซ่าฮาวายเอียน แต่ว่าอาหารพวกนั้นก็ไม่ได้มาจากที่นั่นเหมือนกัน มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปกันเลยค่ะ โดยได้แสดงความคิดเห็นไว้สั้นๆว่า มันน่าอร่อยมากผมต้องลองกินเมนูนี้อย่างแน่นอน และความคิดเห็นต่อมาค่ะก็เป็นของคนไทยที่อาศัยอยู่ในสหรัฐอเมริกาโดยแสดงความคิดเห็นไว้ว่า ตอนเด็กๆฉันสงสัยเสมอว่า ทำไมคนอเมริกันถึงทำข้าวผัดแบบนี้จนเมื่อฉันได้ย้ายไปอเมริกาและพบว่าที่นั่นไม่มีข้าวผัดอเมริกัน ความคิดเห็นต่อมาก็ได้คอมเมนต์เกี่ยวกับส่วนผสมเช่นลูกเกดไว้ว่า การใส่ลูกเกดลงในอาหารคาวมันน่าทึ่งมาก เพราะมันเป็นการเชื่อมโยงระหว่างขนมหวานและอาหารคาวได้เป็นอย่างดี ผมจะลองทำสูตรนี้แล้วลองดูว่ารสชาติจะเป็นอย่างไร และความคิดเห็นต่อมาก็เป็นของชาวอเมริกันค่ะโดยเขาได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า ในฐานะคนอเมริกันผมไม่เคยทานลูกเกดในข้าวผัดเลย แต่ผมจะลองดูคุณทำให้มันดูน่าอร่อยมาก ส่วนความคิดเห็นต่อมาค่ะก็ได้บอกไว้ว่า ผมคิดว่าคนอเมริกันเช่นผมไม่เคยสั่งอาหารที่เรียกว่า American Five Live ที่ร้านอาหารไทย แต่หลังจากที่ผมได้ดูคลิปนี้แล้วมันเป็นอาหารที่น่าสนใจมาก และในความคิดเห็นสุดท้ายก็ได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า โอ้พระเจ้า ผมชอบข้าวผัดอเมริกันมาก ผมเคยกินที่ฮาร์เบอร์พลาซ่าที่ไชน่าทาวน์ในซิดนีย์ จากผู้หญิงไทยที่เธอทำอาหารได้อร่อยมาก แต่น่าเสียดายที่พวกเขาปรับปรุงพลาซ่า และหลังจากนั้นผมก็ไม่เคยได้พบกับเธออีกเลย และทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงบางส่วนของความคิดเห็นของชาวต่างชาติที่มีต่อเมนูข้าวผัดอเมริกัน ซึ่งชาวต่างชาติส่วนใหญ่ที่ได้ยินเมนูนี้ต่างก็รู้สึกแปลกใจทั้งชื่อ ขั้นตอนวิธีการทำรวมถึงส่วนผสมของเมนูนี้ และไม่ว่าแท้จริงแล้วเมนูข้าวผัดอเมริกันจะมีต้นกำเนิดมาจากที่ไหน แต่เมนูนี้ก็ยังคงเป็นที่ชื่นชอบของผู้ที่ได้ลิ้มลองอยู่เสมอ และสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ